ยิงปัง
โอ้
โอ้
สวยเป็นสายรุ้งเลย
เออ
เนี่ยนะล้อตัวจริงของจริงผู้ที่เกลียดงานปาร์ตี้เป็นที่สุดกลายเป็นนางฟ้าคุ้มครองงานปาร์ตี้ไปซะแล้ว
อย่ามาพูดดีไปนายก็ด้วยแหละหนูมาแอ กลายเป็นเทวดาเหมือนกัน ถ้าทางงานนี้จะไม่ง่ายซะแล้ว ฉันว่าเรามาร่วมมือกันดีกว่ายังไงวันนี้ก็ต้องไม่มีงานปาร์ตี้เกิดขึ้น No way ไม่มีทาง
ได้เลยหนูฝรั่งสองแรงแข็งขันจะต้องทำลายงานปาร์ตี้นี้ให้ได้ มา shake hand
ร
รวมพลังกำจัดปาร์ตี้ที่น่าเกลียดเกลียดเกลียดคอยดูนะ
จะต้องกำจัดงานปาร์ตี้นี้ให้ได้
<laughs>
โอ้ อืมทำไมวันนี้อาหารอร่อยจังเลยล่ะปกติไม่เคยทานรสชาติแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
บรรยากาศก็ดีอะไรอะไรก็ดีไปหมดเลยแหม จัดงานปาร์ตี้ได้ยอดเยี่ยมมากเลย
เต้นรำสนุกจริงๆเลย
แก่
หยุดได้แล้ว
ไม่ไหวแล้วล่ะ
ไม่ได้
จ้าดีแล้วดีแล้ว
เวลาของพวกแกหมดแล้ว Time's up
พวกคุณเป็นใครกัน
ฉันเป็นคนเอาของประดับงานปาร์ตี้ของพวกเธอมาโยนเหวี่ยงไปทางโน้นทางนี้ดูรกรุงรังสิ้นดีใช่ไหมล่ะน่าเกลียดน่าเกลียด
ส่วนฉันก็เอาอาหารของพวกเธอมาละเลงผสมกันไปเทรวมกันมาเสียข้าวเสียของกินไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ยอดเลยอ่ะ ขนาดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมายังประดับงานปาร์ตี้ซะสวยขนาดนี้
มาเริงร่ากันต่อดีกว่า <laughs> กินต่อ
หยุดงานปาร์ตี้เดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะยิง
ระเบิดรูปกรวยอันนี้ใครเดินเข้าไปมีหนาว
<laughs>
What? มาหัวเราะตามเราทำไม Why?
ไม่เชื่อกันเลยใช่ไหม งั้นยิง นี่แน่
ยิงปัง
โอ้
สวยเป็นสายรุ้งเลย
เออสวยจังเลย
ขอบคุณพวกเธอทั้งสองนะที่ทำให้ปาร์ตี้วันนี้สนุกมากเลย เราไปเต้นรำกันเถอะปลดปล่อยให้เต็มที่ไม่ต้องกักเลยนะขอเพลงหน่อย
มาเต้นกันสิจ๊ะ
เออ ครับ ลาลา เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
เธอสองคนมีพรสวรรค์ด้านการจัดปาร์ตี้จริงๆ ยายขอยกนิ้วให้เลย
รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ของขวัญ ความสุข มันคือเวลาสุขสันต์ที่สุดจริง
เข้าใจแล้ว การให้คือความสุข
ๆ ใช่ มีสุขจากการให้ Happy ใช่
ใช่ มีความสุขอย่างนี้นี่เอง
หนูมะแอกับหนูฝรั่งคิดได้ดังนั้น ในเมื่อเป็นหนูไม่ดีมันลำบากยากเกินไป งั้นก็เป็นหนูดีๆต่อไปละกัน เพราะการให้อภัยมีน้ำใจให้แก่กัน นอกจากจะเป็นการสร้างมิตรภาพแล้ว ยังเป็นการสร้างความสุขให้กับทุกฝ่ายอีกด้วยนะครับ
ฝากติดตามความสนุกและความน่ารักของรากแก้วเรนเจอร์นะคะ ใน YouTube search หาคำว่ารากแก้วเรนเจอร์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆ ตรงนี้เลยค่ะ กดติดตามกันนะคะ